สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Seven Knights Re:BIRTH ที่เรารัก รักแม่งทุกเกม ตอนนี้ก็จะมาถึงไกด์ผ่านชั้น 130 กันนะคะ แล้วก็ค่ะก็จะมีแถมพวก ชั้น 127 128 129 เลยกัน เพราะว่ามันมาทีมแนวแนวเดียวกันเลย ก็เดี๋ยวพาให้ดูเลยแล้วกัน แต่ก็อาจจะมีแตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆแล้วกัน รวมไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแนวทางการผ่านก็อย่างที่บอกนะคะ มันจะเป็น ตามสไตล์การเล่นของแคทซึ่งแคทก็เหมือนกันเป็นการแบบrecommend หรือไกด์แนวทางของแคทจะบอกว่าการผ่านแต่ละหออะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมันต้องเหมือนแคทเป๊ะๆคือมันก็มีหลาย ๆ ทางในการผ่านนะเหมือนเดิมเราแค่จะมาบอกอีกแนวทางหนึ่งว่าเพื่อนๆเล่นแบบนี้ก็ผ่านได้นะ อ่ะถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจด้วยครับวิงวิง ปิงฝากกดหน่อยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยช่วงนี้มีไลฟ์บ่อยนะก็มาพูดคุยกันได้เมนก็อย่างสุภาพนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำในราคาพิเศษ พร้อมเกมอีกมากมาย โดยเฉพาะเกม Seven Knights Re:BIRTH ราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ยังเติมได้ 24 ชั่วโมงด้วยนะ พร้อมโปรเด็ดเติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์ลุ้นรับฟรีอีก 1 แพ็คแถมยังมีส่วนลดในครั้งต่อไปอีกนะ มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย รวมถึงช่องทางใหม่อย่าง S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แล้วก็มี point แถมสะสมมีสิทธิ์อีกมากมายเยอะแยะที่ Richman Shop หรือจะ add ไลน์ไปคุยกับแอดมินโดยตรงก็ได้นะ มาครับ เดี๋ยวเรามาดู ปัญหาของชั้น 130 กันก่อนที่คนส่วนมากน่าจะติดเนาะ อันดับแรกเลย คือไอคิส <laughs> โทษโทษโทษ นางมี skill dead นะ และนางก็ยังสามารถตื่นขึ้นมาได้อีกหนึ่งครั้ง feel แบบแทโออะไรเงี้ยแบบวุ่นวาย แล้วพอแม่งตื่นมาเว้ย จากที่ได้เล่นแล้วคือมันก็จะ skill dead ใส่เราต่อ และปัญหาของ skill dead คือโดนหนึ่งทีไม่เป็นไรอีก3 turn ตายแต่โดนอีกทีคือมันตุ้มแตก ตุยเลย อันนี้ก็อีกหนึ่งปัญหานะทุกคน แล้วมันก็มี2 skill ที่ติด dead เลยนะทุกคน ถึงแม้เปอร์เซ็นต์ไม่มาก แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคอมมันดวงดี อ่ะฉันว่าทุกคนน่าจะติดปัญหานี้ มีหนึ่งตัวแล้วที่มี dead อันอื่นจะเป็น C พวก CC ต่างๆ ที่แบบทำให้เรานั่นแหละ ทำอะไรไม่ได้ อย่าง ตัวนี้ก่อน สไปก็มีเป็นแช่แข็งถูกไหม ยูจินก็เช่นกันอย่างที่เรารู้เป็นอัมพาต2 skill เลย ตัวนี้อีกเช่นกันเป็น CC อีกแล้วเป็นไฟช็อต2 skill ส่วนเจฟนี่ก็เหมือนกัน CC เป็น CC หมดสติอีกอันหนึ่งเป็นเผาไหม้อะรวมๆก็คือมี CC ทั้งหมด 4 อย่างพร้อมกับ dead อีกหนึ่งนะคะ นี่คือปัญหาชีวิต เหลือเกิน อ่ะหลังจากเรื่อง skill แล้วเดี๋ยวเราพามาดูตัวละครละกันว่าเฮ้ยทีมที่แคทเนี่ยเอามาผ่านเนี้ยเป็นยังไงแล้วก็ เป็นแนวทางการเล่นประมาณไหน ทุกคนขอบ่นปัญหานิดนึง คือเกมนี้เว้ย มันผ่านหอไปแล้ว แล้วมัน เล่นซ้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อาจจะขอโทษล่วงหน้ามานิดนึง คือแคทอะ เอาภาพจากในไลฟ์มา ซึ่งก็อาจจะมีบางอย่างที่มันอาจจะ แบบแหว่งๆไปนิดนึง แต่แคทจะพยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุด แล้วก็แปะภาพเพิ่มเข้าไปนะ ทุกคนอย่าว่ากันนะทุกคน เพราะว่ามันไม่สามารถอัดใหม่ได้แล้ว โอเคป่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องตัวแล้วกันก่อนพูด ขอขิงน้องจูลี่ เอ้ยไม่เกี่ยว น้องสวยไง เพิ่งเปิดมาได้มันก่อนในไลน์นี่ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็ไม่ได้ใช้ตัว ยากขนาดนั้น อ่ะเราขอพูดกันก่อน เนื่องจากที่เราอ้างอิงไปใช่ปะ มันมีเดท บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย เขาปั้นลีโอมาลง แต่บอกเลยว่าในทีมที่คัน recommend อะไม่มีลีโอเลย เหตุผลนะครับ คือ จริงๆ เวลาปั้นอะไรมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะทุกคน แล้วอย่างเคสนี้ คือเราปั้นมาแล้วอาจจะให้ดูของลีโอนิดนึง ซึ่งมันก็แบบไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ยังไม่ได้เจาะรู แล้วบอกเลยว่าตัวแค่นี้ยืนไปแบบ useless มากในมุมแคท เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นไกด์แบบไม่ได้มีลีโอ มันก็จะมีความยากลำบากของมันสำหรับใครที่ลงแล้วผ่านอันนี้โดยใช้ลีโอแบบ แน่นอนว่าเขาต้องปั้นเยอะกว่าแคทมากแน่นอน เพราะว่าอันเนี้ยคือยืนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ แล้วเข้าไปยืนก็คือแบบไม่มีประโยชน์เลย นอกจากการเดทแล้วก็กันไม่ได้ถึง wave สุดท้ายด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้น ทีมนี้ก็ตามที่บอกไม่มีลีโอนะครับ ถ้าจะปั้นตามก็ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรกับลีโอ อ่ะ มาพูดกันเรื่องแผน แผนมันจะลิงก์ไปกับตัวสำหรับแผนทีมแคทที่ผ่านเนี่ยแคทจะเป็นแนวยัด DPS หรือ ทำ damage ให้มากที่สุดเพื่อเก็บฝั่งศัตรูก่อนที่มันจะฆ่าเราหรือ CC เราหรือทำอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นแผนนี้มันอาจจะแบบไม่ได้มีตัวแก้ buff แก้ทางอะไรขนาดนั้น หรือเป็นทีมเมลคีที่เล่นยื้อนะ เราจะเน้นตัว DPS และก็มันก็จะไปผูกกับเรื่อง การกด skill เอ้ย การกด skill การเรียง skill ด้วยอ่ะเดี๋ยวดันพูดต่อไปอ่ะตัวแรกของทีมสายเพชรแคทแน่นอนเป็นตัวแทโอ มีตัวปั้นสุดนะตอนนั้น ตัวแทโอเนี่ยก็เพื่อนๆแคทว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แต่อาจจะขึ้นว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยปั้นแค่ไหน แต่ทุกคนเป็นตัวหลักน่าจะทั้งเจาะเต็มทั้งอะไรแล้วก็พยายามจะเปิดให้ได้ซีสูงมากขึ้น อันนี้ก็เป็นแบบเหมือน stat คร่าวๆของตัวแคทที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึง ของ ตัวต่อไปเป็น DPS รอง พูดถึง DPS รอง เดี๋ยวมีดราม่าอีกก็จริงๆ ถ้าเพื่อนๆมี DPS ตัวไหนที่แรง ลองลงมาเอามาช่วยเพิ่ม damage อีกทีสำหรับทีม DPS อ่ะก็เลือกมาได้เลยสำหรับอันที่แคทผ่านไปอ่ะ แคทใช้น้องยอนอีเหมือนเดิมนะเพราะก็ปั้นน้องมาประมาณระดับหนึ่งแล้วก็เปิดน้องได้ C3 ด้วย แล้วก็เจาะครบนะ stat ก็ประมาณนี้ โดยตัวน้องยอนอีเนี่ยจริงนอกจาก DPS ก็มันก็ยังมีแบบ มีหลับนิดๆหน่อยๆเว้ยก็สามารถ CC ได้อ่ะซึ่งมันก็ดี คือเปลี่ยนจากการที่เราตั้งรับเป็นบวกมันเลย ให้มันติด CC แทน แต่ทั้งนี้คัดขอบอกก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าใน wave 3เนี่ย ฝั่งศัตรูแทบไม่ติด CC เลยเว้ย อันนี้ก็แค่เอาไปเผื่อมันติดละกัน เพราะว่าคันลองไปกี่สิบรอบไม่รู้ว่าแบบวนเป็นแบบ ถ้าคนได้ดูไลฟ์วันนั้นก็นานอยู่อ่ะ มันแบบไม่ค่อยติด CC ก็มันก็จะมีบางจังหวะที่ติดบ้างไม่ติดบ้าง ทั้งนี้มันก็ขึ้นกับว่าเฮ้ยเราทำไอเนี่ย ความแม่นเอฟเฟกอะไรอย่างงี้ด้วยนี่ และตัวต่อมาตัวที่ 3 ที่เอาไว้เป็นเดลโลน ตัวนี้ก็หยิบมาใช้บ่อยขึ้นนะ ก็เป็นหนึ่งในตัว CC ก็คือมีใบกลุ่ม แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังมี skill เดี่ยว ที่แบบค่อนข้างแรงอยู่ ก็คือเผื่อนำมาช่วยเก็บได้ ก็มีทั้ง CC แล้วก็มี damage ด้วย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมี CC ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างยูชินอะไรเงี้ย ก็สามารถสับมาใส่ได้เลยนะ เพราะว่าตัวยูชินนี่ก็ดี ยูชินก็เหมือนฝั่งนู้นอ่ะ มัน CC 2 skill เลยนะ ก็เยอะกว่าตัวนี้ด้วย แล้วเพื่อนๆอาจจะไปดัน DPS ในตัวอื่นเพิ่ม อันนี้ก็ได้ หรือใครมีตัวอื่นอะไรเพิ่มที่เป็นแบบ CC ได้อีก ต่างๆอ่ะ ก็เอามาลองใช้ได้เลยนะ ตัวเน้นเป็นตัวที่เราปั้นมาแน่นๆอ่ะ ตัว sup อีก2ตัวที่แคทใช้นะคะ มีตัวแรกเป็นลีน่า ตัวนี้แคทว่าทุกคนก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะ ก็มาใช้ไม่ยาก ปั้นมาประมาณนี้เจาะเต็มอยู่ เพราะใช้นางบ่อย เน้นแนวถึกยืนนานเนาะ heal เพื่อน และก็ที่สำคัญคือ skill buff ที่ทำให้ตีแรงขึ้นตรงกับสาย DPS อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะโวย จะบอกว่าตอนที่แคทผ่านเนี่ยลีน่าแคทมีแค่ C1 มันไม่มี buff อันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมี buff อันนี้ยิ่งสบายเลยนะ เป็น C2 ขึ้นไปเนี่ย มันจะเพิ่มความเสียหาย cri อีก 34% คือทำให้แบบแรงขึ้นไปเยอะมาก คือถ้าใครยิ่งมี C2 เนี่ยยิ่งC2 ขึ้นไปเนี่ยยิ่งสบายขึ้นเลยก็ buff แล้วก็แรงมากขึ้น ไม่ใช่ buff ดิคือแค่มันมีอยู่ในทีมก็แรงขึ้นแหละอ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือตัว sup ตัวแรกอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้บ่อยอยู่ ลูซี่ ลูซี่ที่เอามานะครับ ก็เป็นเหมือน เอามาขจัด debuff นะทุกคน เนื่องจากมันมีซีซีแบบทุกอย่างถูกไหมเราไม่สามารถใส่กันได้ หรือจะแบบอย่างมากก็กันได้อย่างหนึ่งฉันก็เลยเอาตัวนี้มาไว้ล้าง debuff แต่ทุกคนปัญหาชีวิตนี้คือ ถ้าตัวล้าง debuff มันติดดีเอ้ยถ้าตัวล้างนั่นแหละล้างดีๆล้าง ถ้าตัวล้าง debuff หรือล้างซีซีเนี่ยมันติดซะเองก็ useless นะ ก็นั่นแหละมันก็มีโอกาส1 ใน 5นะทุกคนก็ไปลองเสี่ยง เอามาลองเผื่อเสี่ยงดวงไง มันก็อาจจะแบบไม่ได้โดนตัวนี้ไง แล้วคราวนี้น้องก็มี heal แบบกระปุกกระปิกนิดๆได้หน่อย เพราะว่าตอนนี้เรามี heal แค่ skill เดียวจากลีน่าที่เป็น heal ต่อเนื่องใช่ปะแล้วก็เลยเพิ่มอันนี้มานิดนึง ก็คือไม่ได้เน้นจะยื้อนานแน่นอนเน้นอัด DPS อย่างที่บอกไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยว่าตอนที่แคทเล่นเป็นยังไง มันจะมีจุดเกี่ยวกับเรื่องการกด skill เหรอ คัดลองอันนี้ก่อนรอบหนึ่งไปขอเซตนี้มีล้างหนึ่งตัวเผื่อไว้ แต่ตัวล้างมันดันติดซีซี <laughs> แล้วมีใบไว้ก่อนหนึ่งตัว เผื่อไว้ test ก่อน เรา buff แล้ว damage เก็บไปก่อนรอบแรกเหมือนเคยนะฮะ
ตรงๆว่าจริงๆ wave แรกก็น่าจะง่ายสุดแหละไม่ได้มีอะไรแต่เธอฉันจะให้ดู แค่นี้ก็ติดซีซีแล้ว2ตัวแต่ต่อไปน่าจะหนักอยู่คืออันแรกค่ะก็จะพยายาม
เพื่อยื้อไปรอบ
skill โดยที่ก็จะมีกัก
บัฟไว้เรียบร้อย
skill บางอย่างไว้ใช้ใน wave ต่อๆไปด้วยนะทุกคนเพื่อเราจะได้เก็บมันเนื่องจาก wave แรกอะตัวมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นทุกคนเห็นปะ ลืมให้ดู ตัวคิดอะมันก็เกิดมาใหม่แล้วมันก็ skill เว้ยแต่อันนี้ก็ถือว่าเรายังโชคดีอยู่เรายังไม่ได้ติด dead แต่ถึงติด dead ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจบรอบแรกใช่ปะแล้วมันก็ล้างให้เรานะ เพราะฉะนั้นแผนเราในทุกๆอันเนี่ยคือ หลังที่เราติด dead ละเราต้องเก็บมันให้หมด
โลน่าใช่ไหม
wave ให้ได้ก่อน ที่จะตุย
เปโรจะตีโลน่าปะ มันเหลือตัวเดียว
อ่ะตอนนี้ wave แรกไม่มีอะไรเคลียร์ไปแล้วนะคะ
ใบเลยแล้วกัน
อันนี้แค่เปิดมาค่ะจะขอใช้ใบก่อนเลยละกันเพื่อไม่ให้มันซีซีอะไรเราอื่นๆเท่าไหร่อะ
ใบไว้ก่อน ตัวเดียว
ซึ่งตอนนี้ก็แบบอาจจะดวงไม่ได้ดีติดไม่เยอะอะ มาแล้วเดทปัญหาที่เราบอกเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเราต้องรีบเก็บมันให้ได้ก่อนที่เราจะตายหรือเรายังมีตัวล้างจำได้ป่ะตัวล้างสำรอง
ติดเดทแคโอก็เลยต้องใช้ซะหน่อย
ตัวนี้ ลูซี่ที่เอาไว้ล้าง น่าจะมาเล่นแบบจะล้าง dead และซีซีอื่นลูซี่นะครับแล้วก็ล้าง dead ออกไปแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถยืนได้นานกว่าเดิมแล้วทั้งนี้แคทจะพยายามอาจจะแบบไม่ได้เก็บไว้เนื่องจากมันมี cooldown ของ skill DPS ต่างๆเนี่ยเห็นไหม มันติด cooldown เยอะเลยเราต้องเก็บไว้ให้พวก cooldown พวกนี้วนกลับมาใช้ทันในรอบหน้านะทุกคนและแคทก็จะเตรียมแบบ buff อะไรอย่างเงี้ยรอไว้เลย buff หนึ่งของลีน่า ไว้เตรียม damage รอบต่อไปได้ดีตอนนี้ก็คือติดทั้ง cooldown และซีซีใดๆต่างๆมาก อันนี้ก็กัก skill ไว้เห็นป่าว่ามันจะตายแล้วถูกไหมคะก็เลยแบบไม่ได้กด skill พยายามไม่ได้ออก
เอ้ยหรือจะใบ
skill อะไรต่อ <laughs> แล้วแม่งก็ติดอัมพาตหมดเลย
โอ้โห
มันก็เงี้ยแหละอ่ะ พยายามอยู่พยายามอยู่
อะไรก็ได้ได้ไหมอ่ะ
จะรู้สึกว่าอาจจะต้องเก็บมันก่อนที่เราจะตายอ่ะเดี๋ยวเราฮิวรอไว้ก่อนในรอบแรก รอบนี้เปิดมาอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะรอฮิวก่อนนะทุกคน แล้วก็จะเห็นว่าแคทอะตอนแรกแคทจะพยายามคือที่คิดไว้แบบอยากเอา skill เทโอ
ขอฮิวก่อนได้ปะ ฮิวแล้วช็อต ได้ไหมอ่ะ
skill หนึ่งมาล้างพีดิบ
ฮิวแล้วใบ อะไรดีเดี๋ยว
ของ คริสตอนที่มันจะตายไปแล้วรอบหนึ่งมันจะได้นอนไปเลยแต่คราวเนี้ย
เอือ
มันก็ผิดแผนไปเล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็เลยแบบใส่ซีซีอย่างอื่นไปก่อนเผื่อไว้อ่ะอันนี้อย่างน้อยก็ยังติดหนึ่งตัวนะติดใบหนึ่งตัว นั่นทุกคนปัญหาที่เราพูดมาแล้ว dead หนึ่งรอบแล้วแล้วตัวล้างตาย
เยอะจริงๆยังไม่ทันได้ skill เลย
เนี่ยแหละ สิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ แล้วแม่งดัน dead สอง skill แล้วแม่งติดอีกตาย อันนี้ไม่ได้ติดนะ แต่แบบเลือดมันเหลือน้อยตายแต่ไม่เป็นไรเรายังมีเกิดมาใหม่ได้ เราก็เลย อาศัยจังหวะนี้ทำ damage จากไทโอให้มากที่สุดแล้วก็เก็บตัวอื่นไป ทุกคนจะเห็นว่าฝั่งศัตรูทั้งหมดใกล้ตาย เยอะแล้ว โดยเฉพาะไอ้คิดนี่แค่เกิดมาใหม่ ปัญหาคือติดผีดิบอีกนาน ตัวอื่นอะคิดว่าน่าจะเก็บได้หมด
รับรอง
เออ ตอนเนี้ยเราเหลือเยอะกว่า เรายังมียอนอีและมี DPS อื่น เพราะฉะนั้นแคทก็อาจจะไม่ได้สนใจมากว่าไทโอเราจะปิว เรายังมียอนอีอยู่ที่คิดว่าน่าจะยืนได้อีกสักพัก มาเดี๋ยวสลับเป็นเสียงจริงในไลน์เพื่อความตื่นเต้นซะหน่อย
ตัว damage คือห้ามตายแล้วนะเหลือใครตอนเนี้ย เฮ้ยได้อยู่ยื้อไปดิสองรอบอ่ะ ใช่ไหมเออติดหลับสองรอบไปดิติดหลับสองรอบเออชนะว่ะ นี่ขออนุญาตใส่เพลงนี้นะ อยู่ไหนเนี่ย มาว่ะ130ผ่านแล้วทำไมรู้สึกว่า130ง่ายกว่า127หรือว่าเรารู้แนว
อ่ะเดี๋ยวเราพาดูชั้น 127 กันหน่อยละกัน คือตัวจริงๆอ่ะมันก็ feel เดียวกัน แต่อันเนี้ย ต่างกันหน่อย คือชั้นนี้ไม่ได้เน้นซีซีอะไรมาก ถ้าเพื่อนๆได้ลองกดดู แต่มันจะมีถึกมีอะไรถูกป่ะทำให้เราเก็บมันยาก แล้วก็มี heal buff จากลีนา ที่สำคัญคือมันมี skill dead ตัวเดิมอีกแหละไอคิด <laughs> ไอคิด และไม่ใช่ตัวเดียว มีน็อกเพิ่มมาเอกปัญหา dead อีกแล้วระดับชาติ แต่ว่าโชคดีที่มันยังมี skill เดียวนะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาพูด แนวทางพร้อมกับโชว์ให้ดูเลยละกัน เพราะว่าจริงๆมันก็ใช้ step เดิมๆได้อยู่แต่อาจจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ line up เพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยตัวมันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น อาจจะต่างกัน1ตัวถูกปะ คือที่คัดเปลี่ยนก็ไม่ได้อะไรหรอก คือจริงๆใช้ตัวเดิมก็ได้ แต่เนี้ยคัดไม่ได้เน้น CC ฝั่งตรงข้ามแล้วถูกปะคัดก็เลยเปลี่ยนเป็น damage มาหมดเลย เพื่อนๆจะใช้ตัวอะไร
อาจจะต้องล้างทิ้งไปเลย
ไอตัวเนี้ยก็เปลี่ยนได้แล้วแต่สไตล์เหมือนกัน แต่หลักๆคือ
แต่มันต้องเสีย skill หนึ่งฉันว่าล้างคนไปก่อน
เน้นมาล้าง dead อ่ะเดี๋ยว คัดใช้ลูซี่ล้าง dead ก่อน
หนึ่งเก็บเป็นตาสองด้วย
เพื่อกันปัญหาถ้ามันไล่แล้วติด dead อีกทีหนึ่ง
อันนี้เรา
ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าคัดพยายามจะกัก skill ไปใช้
ฮิวก่อยๆด้วย
wave ต่อไปเพราะว่าตัวมันใกล้ตายหมดแล้ว ไอตัวคิด ก็เมื่อกี้ติดซีซีแต่ตอนนี้หายแหละ มันก็เลย
ฮิวก่อยๆแบบเดียว
dead ใส่เราอีกแล้ว
ไม่ได้แหละตัวเดิมก็ร้อง
<laughs> อีกแล้ว แต่คัดคิดว่าเก็บมันครบก่อน3
เดี๋ยวเราฮิวธรรมดา
turn แน่นอนคัดก็เลยอาจจะยังไม่ได้ใช้
แล้วเดี๋ยว เปิดมารอบหน้าด้วย
หรือไม่ได้ใช้ skill 1 ไทโอ
อะไรดีเปิดมารอบด้วยอันนี้ก่อน
อ่ะอันนี้เราก็เปิดมาแล้วก็ใช้
แล้วถ้าซีล่าปั๊บ
DPS ใน wave 2
รับ damage ปุ๊บเดี๋ยวแพนไว้ก่อนกด
เหมือนเคย
ทันไหม โอ้ยนี่ไง buff แล้ว skill หนึ่งแทโอ
ตรงนี้ปัญหาที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ
มันไม่ใช่ดีกว่ามันฮิวปะเนี่ยฮิวอะไรเนี่ยมองไม่เห็น
ฝั่งนู้นมันมีลีน่า buff จะบอกว่าก่อนหน้านี้มีตายหลายรอบเหมือนกันจากการที่ฝั่งศัตรูใช้ลีน่า
นี่แหละมันฮิวไอรีนมันฮิวตื่นเต้นเกินโลก
buff แล้วก็ตีมาฝั่งเราเลย
โลก
แต่อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัด DPS ไปก่อนเหมือนเคยเหมือนแผนที่บอกนะครับอ่ะเห็นว่าไอตัวคริสตายไปหนึ่งแล้วนะ
จ้ะ นี่ไงมันตายแล้วยังไงหวังว่ามันจะรอด
skill เดทมันตายไปหนึ่งถือว่าดีมันจะได้มาเก็บพร้อมๆกันเพราะมันติดผีดิบตั้งแต่ตอนนี้จะได้เก็บเพื่อนมันไปด้วย
ได้เนี่ย skill สองแทโอทิ้งไว้เลยแล้วก็ ไม่เป็นไร
ชิวๆ เดี๋ยวข้าจะ
ตอนนี้มันจะตายปะ
ไล่ skill แล้วก็ไม่ได้ล้าง debuff นะอันนี้เพราะคิดว่าน่าจะเก็บ
ต้อง buff ไอ้นี่ไว้ก่อน
มัน ได้ก่อนที่เราจะติดเดทตาย
อุ้ยแล้วมันจะไล่อีกรอบหนึ่งปะเนี่ย
ยกเว้นดวงสวย <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเว้ยมันเงี้ยแหละแม่งติดเดทสองทีแต่ไม่เป็นไร
โอ้ยทำไมดวงมันเป็นอย่างนี้
มาเดี๋ยวสลับมาเสียงร้ายๆหน่อยเพื่อความตื่นเต้นเพิ่มเติม
ดวงมันอับปีมากเลยอะ อะไรวะ คือแพนไปแล้วอย่างดีตัวนั้นตายไปแล้ว โอ้ยดวงอับปีอีกแล้วติดอะไรไม่ติดติดตัวนี้แล้วก็ติดเลยแต่แรกแล้วก็ตัวนั้นก็ตายขอลองก่อนแล้วค่อยออก
บอกเลยว่าที่เล่นมันวนหลายรอบนี่หัวร้อนใช่เล่นเลยนะทุกคน
โกรธว่ะ โกรธ
Wings of darkness! I will end you!
ขอให้ skill สองแล้วมันตายเหอะ ตัวหลังตายตัวหลังตาย งั้นใครก็ไม่ต้องห่วงถ้าแทโอตายมาปุ๊บเรากด skill หนึ่ง ได้ปะเนี่ยทันปะเนี่ย เร็วรีบอันนี้ก่อน
สำหรับตอนนี้ที่ได้ plan ไว้นะคะก็คือไม่ได้แคร์เรื่องแทโอจะตายเพราะเรา plan มาแล้ว
ปึ๊บเดี๋ยวรอแทโอตายแต่อันเนี้ยแทโอน่าจะตายแล้วเดี๋ยวเราเตรียม skill หนึ่งเลย
คือแทโอตายมันจะเกิดใหม่มาแล้วเราจะ
ตัวข้างๆจะตาย
รี skill เราจะรีบใช้ skill ที่1ของแทโอเนี่ยเก็บคริส skill 1แทโอเนี่ยมันช่วยล้าง buff ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะสามารถเก็บ
ใจจะวายแล้วตอนนี้กำลังตื่นเต้นรู้สึกเหมือนใกล้ผ่าน
buff ผีดิบได้ แทโอตายใช่ปะคัดก็เตรียมกด skill 1เลยเพราะมันรีมาแล้ว
ร้องไห้
เพื่อเก็บคริส
หนึ่งเหอะ
1 2 3คริสจะตาย
ให้มันตายก่อนตัวหนึ่ง
ปิ้ว แล้วคัดก็ไม่ได้กังวลเพราะว่าตัวแทโอเนี่ยมันเป็นผีดิบมันจะอยู่อีกพักใหญ่เลยทุกคน
ก็บอกแล้วว่าผ่าน ขอทำคลิปชั้นนี้ด้วยละกันวนประมาณ88ล้านรอบ ผ่านวะเห็นไหมได้อยู่ กับการวางแผน
มาต่อกันที่ชั้น128นะคะเอาตรงๆปะมีความคล้ายชั้น130มากๆเพราะฉะนั้นอาจจะแบบไม่ได้พูดเยอะเนาะเพราะว่ามันจะมีเดท1ตัวเหมือนที่บอกไปถูกไหมตัวคิส แล้วก็เป็น CC ต่างๆทั้งแช่แข็ง อันนี้ติดพิษใดๆเลือดไหลอันนี้ไม่ได้หนักขนาดนั้นแล้วก็มีหมดสติมีอะไร แล้วนี่ก็คือ สุ่มติดทั้ง3อย่างอีกแต่เป็น DoT ก็จริงๆ CC น้อยกว่าชั้น130ชั้นเนี้ยไม่ได้ยากมากแต่ว่ามาแล้วพูดไปทั้งทีก็ขออธิบายสั้นๆเกี่ยวกับแนวทางนะคะเดี๋ยวไปอธิบายพร้อมกับคลิปเลย
เอาออกไม่ทัน
สำหรับทีมนะคะอย่างที่เห็นเลยนะทุกคน
อุ้ยธรรมดากินไหมอ่ะ
คือใช้ตัวเดียวกับชั้น130เลยมันมีเดทมีอะไร
สองตาพอไหมอ่ะแบบ
ตรงนี้แคทก็พยายามเหมือนเดิมนะกัก skill ไว้
ยื้อเฉยๆยื้อเฉยๆสองตา
wave 2ตอนมันติดผีดิบไม่ได้อะไรมาก
ไปก่อน
wave ต่อมานะคะแคทแพนใช้ CC มันก่อนแบบติดใบอะไรเงี้ยอันนี้ก็มี
รอเอาตัวแบบ
ติดอยู่
เก็บหนึ่งตัว
พวกตัวเดทแล้วก็มีตัวหลังอีกอันหนึ่งถือว่าโอเคเลยนอกนั้นก็โถม damage ไปก่อนแล้วก็ปนการกัก skill เล็กๆน้อยๆนะ
อ๋อโชคดี
ทุกคนจำได้ป่ะ skill 1 แทโอเอามาลบ
แล้วใช้ skill หนึ่งไปเลย
buff ผีดิบ ที่แคทแพนเอาไว้เช่นเคยตอนนี้มัน
น่าจะได้
ติดผีดิบแล้วถูกไหมเราก็เลยใช้ skill 1แทโอเลยตัวนี้ก็ตาย เช่นเคยตอนนี้เราจะพยายามไม่ออก skill แล้วก็
ได้อยู่เราฮิวไก่กา
ยื้อระยะเวลาไปหน่อยเพราะว่าต้องการให้พวก
เฮ้ยล้างล้างล้าง
skill อย่างแทโอ skill damage ใดๆเนี่ยมันกลับมาใช้ทันรอบหน้านะทุกคนจะเห็นว่าแคทอาจจะ heal อาจจะอะไร
เดี๋ยว ถ้าล้างแล้วธรรมดา เผื่อบน
รอไปก่อนแล้วก็เตรียม buff ครับเขาจะ
มันต้องฮิว
buff ลีน่าไว้เผื่อรอรอบหน้าเลย
เนี่ยก็บัฟแล้ว บัฟ บัฟ
ตรงนี้นะครับ
ทันไหมเนี่ย
เราก็จะพยายามโถม skill ไปแต่จริงๆอย่างที่เห็น
มันบัฟแล้วไม่ต้องฮิวแล้ว
จะเห็นว่าตัวเราใกล้ตุยแหละแต่ cooldown skill หลายๆอย่างของเราเนี่ยก็จะวนมาได้ใช้เยอะแหละ
โอ้โห
นี่ CC ในที่สุดก็โดนจนได้อะเดี๋ยวเราแบ่งสลับมาเป็น heal ก่อนนะคะ
ฮิวก็ได้ ตายแน่นอน
เธอจำได้ไหม ตัวแก้ CC เราแม่งติดนั่นแหละ ดวงมันก็เงี้ยทุกคน ไม่เป็นไร cooldown แทโอใกล้มาแล้ว
เฮ้ยรอบนี้น่าจะผ่าน
skill มันแรง แล้วฝากความหวังเอาไว้
เนี่ยเมื่อกี้เราเน้นแบบเอามาบัฟแล้วถูก
ฟาบ
damage
จะบอกว่า buff ลีน่านี่ช่วยเพิ่ม damage ไปจัดจ้านมากทั้งที่ตอนนั้นเป็น
ก็ได้
C1 นะทุกคนแล้วก็จะวน skill ถ้า skill แทโอ 1 ได้ออกนี่
เกิดใหม่ปะ
มาพร้อมกับไอตัวคิดติดเดทแต่มันก็ตายเฮ้ยรอบนี้คือผ่านง่ายมากเอาจริงๆใช้
ทันมาดิ แค่โอต่อก่อน ตัวอื่นปล่อยตายตอนเนี้ยตัวอื่นปล่อยตายค่ะ
step เดียวกับชั้น130เลยทุกคนไม่มีอะไรมากนะ
ได้ เก็บหมด
ผีดิบ ติดผีดิบคัดก็นานกว่ามันเฮ้ยผ่านทุกคน แผนคล้ายๆเดิมได้อยู่แต่พอดีอันนี้มันติดซีซีนิดหนึ่งวะ ทุกคนในที่สุดก็พูดมาถึงชั้น129แล้วอันสุดท้ายแล้วโคตรเหนื่อยอัดตัดมากี่ชั่วโมงแล้วไม่รู้ก็หวังว่าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดเมนให้กำลังใจหน่อยมีใครฟังถึงไหมอะ กดหัวใจเอ้ย คอมเมนต์หัวใจ3ดวงติดกันให้หน่อยมันจะมีไหมเนี่ยถ้าไม่มีนี่ร้องไห้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันต่อแล้วนะครับ ชั้นนี้มีความต่างเล็กน้อยแต่ว่าคงเดิมเดท1แล้วก็ CC ใดๆจะบอกว่าคัดเกลียดไอตัวเนี้ยมากแม่งทั้ง มีช็อตแล้วก็เพิ่ม cooldown skill แม่งโคตรเกลียดเลย ตัวส่วนตัวนี้อัมพาต ตัวนี้ไฟช็อต อันนี้พวก แบบ dot อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นว่าจริงๆ CC ไม่ได้เยอะมาก CC มันจะมีหลักๆ2ใช่ป่ะจะเป็นไฟช็อตซึ่งมี2ตัวเลยเว้ย แล้วก็หมดสติอีก1เพราะฉะนั้น แผนการเลือกตัวเราจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยเดี๋ยวมาให้ดูกันเลย สำหรับรอบนี้นะคะคัดใส่โคอี้เข้ามาแทนลูซี่ที่ล้าง buff เนื่องจากที่พูดไปเมื่อกี้ใช่ปะ
เนี่ยมันขจัดบัฟสองอันแล้วมันดันเสลอใส่มาก
คือมันมีตัวช็อต2 ตัวการใส่โคอี้เข้ามานี่ถือว่าคุ้มมากและที่สำคัญโคอี้อ่ะมันมี
ดวงไม่มี
skill ล้าง debuff แถมมาด้วย
จริงก็แต่ตัวนู้นมันดีกว่า
แต่ที่ปกติใช้ลูซี่เพราะอะไรปะเพราะตัวนั้นมันแน่นกว่า
ปั้นลูซี่ แต่ถ้ามีลูซี่เราอาจจะติด
แค่นั้นเอง ตัวนั้นของแน่นกว่า stat สูงกว่า
ขออีกรอบหนึ่งแล้วกันหรือว่าเราควรจะ
สำหรับก่อนเริ่มคัดเปลี่ยนเป็นเดลโลนิดนึงจริงๆจะใช้ก้าก็ได้นะอันนั้นแค่อยากมี
ชั้น 129
CC เพิ่มมาเฉยๆ จะเห็นได้ว่าเราอ่ะ จะมีติด CC น้อยลงเยอะมากเพราะตอนนี้เหลือแค่อัมพาตเนาะซึ่งเราก็ยังดันติดนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ติดช็อตจากอีก2ตัว งั้นเดี๋ยวคัดเร่งไปเลยหลังๆแล้วกันไปช่วงท้ายๆแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะผลลัพธ์ คนเห็นไหมประสิทธิภาพของโคอี้สำหรับดันชั้น129ก็คือมีประโยชน์มากๆเพราะว่าไม่ติดช็อตแล้ว เราก็แทบไม่ได้ติด CC เลยเนาะก็จะมีแบบอันเดิมๆเดทอะไรใดๆถูกไหม จังหวะนี้เราก็เช่นเคยมีการเรียง skill แล้วเราก็ ลบเดทได้ด้วยเหมือนกันเห็นไหมจากโคอี้คือครบมากจริงๆโคอี้ถ้าปั้นแน่นๆนี่ก็ดีมากไม่ต่างกันแต่ว่ามันเสียอย่างคือมันไม่มีฮิลอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเราตัดมาเสียงในไลฟ์กันก่อนจะจบละกันนะคะ
ลงสักอันหนึ่งปุ๊บไอ้นั่นตายเราใช้มันเกิดมาปุ๊บเรา skill หนึ่ง KO เลยต่อเนื่องเลยนี่ ถ้า เนี่ยแหละได้ผ่านแต่ว่าผ่านแล้ว ยังมี buff ดีน่าอยู่ แล้วเราก็ยังไม่ได้ใช้ป้ายอะไรเลย ป้ายทันปะเนี่ยเอาชิบหายทำไมมันไม่ลบ buff อ่ะ
เธออย่างที่บอกมันเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งครั้งนี้ก็ดวงสวยแต่ดวงสวยนี้ก็ยังผ่านนะทุกคนรอดูจนจบไป
ทำไมมันไม่ลบ อันนี้ลบติดไหมอุ้ยอันนี้ลบติดหรอหรือมันตายเอง
A one, a two, now turn.
ไม่รู้ใช้อะไรอ่ะ skill เดียว skill เดียวผ่านเห็นปะผ่านเอ้ยเบาว่ะ
เย่กว่าจะครบทั้งหมด4ชั้นนะทุกคน finally ก็จบมันมีคนดูมาถึงตรงนี้ป่ะถ้าดูมาถึงอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมหัวใจ3ดวงติดกันให้หน่อยว่าดูจบนะมันจะมีไหมเนี่ยโหตั้งใจตัดเธอคือตัดกี่ชั่วโมงไม่รู้แต่ว่าคลิปแม่งยาวแบบ 20-30 นาทีแล้วแต่ทั้งหมดก็คือรวมแบบพยายามเร่งเวลาคลิปเล็กๆน้อยๆด้วยหมดเลยนะทุกคนทุกคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราพยายามทำให้คลิปให้กระชับ ก็พยายามแล้วแหละทุกคนก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจด้วยกันนะครับตอนนี้กำลังจะตุยแหละ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะมาทำแนวทางชั้น150แล้วกันมีคนถามมาอีกแล้วเหมือนกัน140น่าจะผ่านไปนะคะและดูแบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับชั้น130อ่ะ งั้นเอาเป็นว่าไว้เจอกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะไปละบายค่ะ